สวัสดีครับ สวัสดีครับกระผมบรรจงวงศ์ณรงค์จากจังหวัดพะเยา พร้อมด้วยทีมงาน วันนี้นะครับกระผมเองได้นำภาพ เกี่ยวกับ ที่เรา ลงพื้นที่ในจังหวัดพะเยา ในหลายๆอำเภอด้วยกันนะครับ ที่จังหวัดเชียงรายด้วย เรานำทีมงาน ไปลงพื้นที่เพื่อต้องการพบปะพี่น้องที่มีปัญหาเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพนะครับ เรานำโครงการของ High Workshop ตรงนี้นะครับ จุดประสงค์หลักก็คือว่าเราต้องการอยากจะให้พี่น้องเนี่ยได้มีสุขภาพดีแข็งแรง เพราะว่าณปัจจุบันนี้ พี่น้องเรามีปัญหาเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพมากมาย ไม่ว่าจะเป็นความดันสูง เป็นเบาหวาน เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต แล้วก็โรคมะเร็งต่างๆนะครับ ที่มันเข้ามา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เราจะต้องแก้ปัญหาด้วยภาคประชาชน คือจะต้องช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันด้วยภาคประชาชน แล้วก็ปัญหาที่สองนั้นก็คือเรื่องเกี่ยวกับ พี่น้องมีหนี้สินมากมาย โดยเฉพาะพี่น้องที่ทำการเกษตร ส่วนใหญ่ก็จะใช้เกี่ยวกับพวกสารเคมี นะครับ ยาฆ่าหญ้า ยาฆ่าแมลงเป็นต้นนี่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผืนแผ่นดินในประเทศไทยณปัจจุบันนี้ นะครับ ก็เต็มไปด้วย สารพิษนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยครับ เมื่อสารพิษไปตกค้างในร่างในผืนดิน ในผักผลไม้ต่างๆ มันก็จะทำให้มนุษย์เราเนี่ยนะครับ นำผักผลไม้เหล่านั้นมาบริโภค ก็จะทำให้เจ็บไข้ได้ป่วยเป็นโรคไปด้วย นะครับ แล้วก็จะมีปัญหาอีกมากมายตามมา เพราะฉะนั้นหลักๆก็คือ สุขภาพ และก็ หนี้สินนั่นเอง เพราะฉะนั้นทีมงานของเราจึงมีความประสงค์มีความตั้งใจ ลงพื้นที่เพื่อไปบอกพี่น้องทุกท่าน วันนี้ต้องขอขอบพระคุณทีมงาน ทุกท่านเลยนะครับ ที่ช่วยกัน อาสาเรียกว่าจิตอาสาหรือว่าจิตประภัสสรนั่นเอง ต้องขอขอบพระคุณ ทีมงานทุกท่านนะครับ วันนี้ขอให้ พี่น้องทีมงานจงมีความมุ่งมั่นและตั้งใจต่อสู้ร่วมกัน สวัสดีครับ